สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมภ์ทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาความรักให้กับชาวกุมภ์ประจำวันที่ 15 ถึง 31 กรกฎาคมนะคะ เนื่องจากว่าผลโหวตของช่องออมเนี่ย คะแนนที่ได้เยอะที่สุดก็คือการทำนายดวงชะตาตามราศีรายเดือนนะคะออมก็เลยเพิ่มเป็นปักหลังเข้ามานะคะ ก็คือปักหลังกรกฎาคมนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูกันหน่อยนะคะว่า ในเดือนปักหลังกรกฎาคมเนี่ยนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวกุมภ์จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เพราะฉะนั้น ในส่วนของยันนะคะที่ออมโปรโมทไปแล้วนะว่าจะหมดเขตนะคะลด 30% คือวันที่ 15 กรกฎาคมก็คือพรุ่งนี้นะ อันนี้ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ยันหนุนดวงที่ดึงเอาพลังงานจากจักรวาลมาใส่ตรงเนี้ยนะคะ เป็นการผูกดวงฝังดวงของคุณลงไปเลยตรงเนี้ยเขียนมือ 100% นะคะ อุดในส่วนที่ไม่ดีหนุนในส่วนที่ดีอยู่แล้วให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะลด 30% เนื่องจากวันเกิดของออมนะคะ เป็นโปรโมชั่นเนาะลด 30% อย่างผืนเล็กเนี่ย30 คูณ 30 เซนหรือฟุตคูณฟุตราคาเต็ม 1,199 บาทลดแล้วนะคะ เหลือ 839 บาทเท่านั้นถูกมากนะคะ ค่าส่ง 50 นะทุกคน ถ้าไม่ใช่จังหวัดห่างไกลนะคะ แต่ว่ามันก็มีหลายขนาดไง อย่างบนโต๊ะเนี่ยคือ 70 คูณ 70 เซน เพราะฉะนั้นใครอยากได้ไซส์ใหญ่ก็ทักถามกันเข้ามาได้เช่นเดียวกัน หมดโปรวันพรุ่งนี้แล้วนะ 15 กรกฎาคมคือหมดเขตแล้วนะคะ ลด 30% น่ะ อันนี้ย้ำนิดนึงนะคะ เอาล่ะ ชาวกุมภ์ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าปักหลังกรกฎาคมความรักของคุณเป็นยังไง แต่ก่อนอื่นค่ะออมขอดูก่อนว่า ชาวกุมภ์ปัจจุบันความรักของคุณเป็นอย่างไรค่ะ ชาวกุมภ์ปัจจุบันความรักของคุณนะคะ Three of Pentacles นะคะ The Temperance นะคะอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธนูนะคะ หรือชาวสิงห์นะคะ ปัจจุบันความสัมพันธ์ของชาวกุมภ์ เป็นความสัมพันธ์ที่มีความระแวง เป็นความสัมพันธ์ที่ ใครคนใดคนหนึ่งในที่นี้มีปมมีแผลในอดีต มีกำแพงสะบักสะบอมมาเลยนะคะ เอามองเห็นว่าคุณกับเขาน่าจะเป็นคนคุยกัน เป็นคนคุย เป็นที่ปรึกษา เป็นเพื่อนร่วมกลุ่มร่วมทีมร่วมสังคมเดียวกัน ทำธุรกิจกิจการงานเกี่ยวข้องกันด้วยเรื่องเงินทองก็ได้ นะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยมันไปไปมามา เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาหรือยังไม่นิ่ง หรือค่อยเป็นค่อยไป นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคอยควบคุม control นะคอยจะเป็นคนที่ควบคุมจนทำให้อีกคนหนึ่งระแวงนะคะ หรือไม่อย่างนั้นเนี่ยความสัมพันธ์เนี่ยยังมีคนเก่าป้วนเปี้ยนให้ต้องระแวงใจนะ นะคะ บางทีความแตกต่างกันก็ทำให้เกิดเป็นความยังไม่แน่ไม่นอนในความสัมพันธ์ได้เช่นอายุเชื้อชาติภาษาวัฒนธรรมระยะทางหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะหรือมีความแตกต่างกันมากๆเลยสปีชีส์เหมือนจะคนละสปีชีส์เลยอะไรอย่างงี้ก็ได้ นะคะมันเลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย ยังมีความระแวงแล้วก็ยังมีใครบางคนในที่นี้ใช้ประสบการณ์เก่าๆในอดีต นะคะในการที่แบบไม่ไว้ใจอยู่ นะคะหรือไม่ก็คือควบคุมความสัมพันธ์กันไปเลยค่ะ The Strength นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ ยังต้องมีการเปลี่ยนแปลงอยู่อะนะมันยังดู ยั้งดูช้าดูค่อยเป็นค่อยไปค่ะ เหมือนกับต้องใช้สมองใช้สติปัญญาในการดิวนะกับสถานการณ์ก็ได้นะคะ ปักหลังกรกฎาค่ะชาวกุมความรักคุณจะเป็นยังไงปักหลังกรกฎาชาวกุมความรักคุณจะเป็นยังไงนะคะ The Star นะคะชาวกุมอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวกุมชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะใต้สำรับ Five of Wands ปักหลังกรกฎาความสัมพันธ์ของชาวกุม จะมีเรื่องราวให้ทะเลาะกัน กับการกลับมาของคนเก่าของใครบางคนหรือจะมีการสับสนใจกับการที่ยังแอบมีความหวังกับการได้คืนดีกันบางอย่างนะคะ เอาว่าถ้าไม่ทะเลาะก็คือสับสนใจอะแน่ๆแล้วล่ะ Five of Wands ขึ้นใต้สำรับนะหรือความสัมพันธ์นี้ไม่มีคนมาเกี่ยวข้องเยอะๆ ก็ได้ นะคะออมมองว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นอะไรที่อิสระต่อกันจริงๆแหละ The Star ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นคนมีชื่อเสียงหน้าตาดีรูปร่างดีก็ได้นะคะหรือว่าเป็นคนมีเสน่ห์ ความสัมพันธ์นี้อาจจะเคยเทกันไปแล้วก็ได้ค่ะเคยเทกันไปแล้วแล้วก็ยังมีความคาดหวังต้องการที่จะกลับมาคืนดีแต่มันยังสับสนใจยังทะเลาะกับตัวเองก็ได้ นะยังมีคนแบบรักและรออยู่ตรงนี้ที่จะได้มาคืนดีกันนะคะ ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่อิสระต่อกันนะคะไม่ได้ผูกมัดอะไร นะคะปักหลังกรกฎาออมมองเห็นว่า อาจจะยัง happy ที่ความสัมพันธ์เป็นแบบนี้ก็ได้ในบางเคสเนี่ย นะคะนอกจากการหวังที่จะได้คืนดีกับคนเก่านะคะ แต่อีกเคสหนึ่งคือ มันอิสระกันแบบนี้มันก็ดีเหมือนกันนะก็ happy ดีนะคะ เป็นแบบนี้ก็ดีเหมือนกันอะไรอย่างนี้ก็ได้นะเป็นแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ย นะแต่ก็ดูจะสับสนใจอยู่พอสมควรเพราะว่า มันอาจจะ toxic ด้วยเรื่องราวที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีคู่มีครอบครัวแล้วหรือ toxic เพราะว่ามันเป็นเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมชั้นเรียนกันนะคะ หรือว่ามันยังตัดไม่ได้ขายไม่ขาดนะยังสับสนใจเกี่ยวกับใครบางคนที่เรารู้สึกเฮ้ยมั่นคงมากๆนะคะยังมีอาการแบบ คิดถึงเขาอยู่ต่อเนื่องอยู่ตลอดเวลาไปส่องไปมองไปดูหมอนะคะเป็นรักทางไกลที่ทำให้รู้สึก toxic ก็ได้เหมือนกับว่ามันจะรู้สึกผูกพันมั่นคงมากๆอะนะคะไปต่อกันแบบเรื่อยๆแบบเห็นอนาคตนะแบบวางแผนต่อยอดได้ นะคะโดยที่ยังสับสนใจอยู่เพราะว่า มันเหมือนมันมีการตัดไม่ได้ขายไม่ขาดกับใครบางคนค่ะแสดงว่าความสัมพันธ์น่าจะเป็นประมาณ 2-3 คนเนาะไม่น่าใช่ one by one นะอาจจะเป็น third party นะคะ อ่ะไปดูนิดนึงว่าเขาจะรู้สึกยังไงกับคุณนะ ปักหลังกรกฎาคนคนนี้จะรู้สึกอย่างไรกับกุมค่ะ ปักหลังกรกฎาคนคนนี้จะรู้สึกยังไงกับคุณ King of Pentacles อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะแล้วก็ชาววันพฤหัสนะคะแล้วก็ชาวพฤษภนะคะ ปักหลังกรกฎาคนคนนี้จะรู้สึกอย่างไรหรอ ตัวเขาเองปักหลังกรกฎาเนี่ยจะมีอีโก้จะยึดหลักความถูกต้องจะมีกรอบความคิดเป็นของตัวเองหรือเขาคนนี้เป็นที่ปรึกษาชั้นดีให้กับคุณเลยนะคะ เป็นผู้ใหญ่กว่าคุณก็ได้นะวุฒิภาวะสูงกว่าก็ได้นะคะ คนคนนี้เขาดูแล้วออมว่า เขายังไม่ได้ปล่อยคุณหรอก มันเป็นอารมณ์ของคนที่ยังยึดติดถือมั่นกับเรื่องราวบางอย่างเช่น เป็นที่ปรึกษาให้กันได้ มีเรื่องเงินหรือความมั่นคงผูกกันนะคะ แม้ว่าเขาจะดูมีอีโก้หรือสงวนท่าที แต่ออมมองว่าตัวเขาเองยังมีอาการไปไปกลับกลับกลับอยู่นะ เช่น เขาอาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมีอุปสรรคเยอะแยะเหลือเกินหรือเขามีภาระ หนักๆนะคะ อุปสรรคที่มีเนี่ยมันทำให้เขารู้สึกว่าแล้วแต่โชคชะตาก็แล้วกันนะคะแล้วแต่จักรวาลจะนำพาแล้วแต่โชคชะตาจะพาไป นะเขาคงจะยึดหลักความถูกต้องเขาคงจะอยู่ในกรอบของเขา นิ่งสงวนท่าทีไม่ทำอะไรคอยมองคอยตัดสินความสัมพันธ์นี้อยู่ ไกลๆ นะคะดูแล้วเหมือนกับเป็นช่วงเวลาที่เขาเนี่ย แบกภาระอะไรบางอย่างอยู่หรือว่าเป็นช่วงฟันฝ่าอุปสรรคอะไรบางอย่างอยู่ก็ได้ นะคะ สรุปเขาน่าจะรู้สึกในเชิงปล่อยให้เป็นเรื่องของโชคชะตาแล้วกันเพราะดูอุปสรรคมันเยอะมันระยะยาวนะคะ น่าจะยังไม่ได้ปล่อยวางคุณด้วยแหละ แต่ดูเขาจะเฉยๆอะใช้อีโก้เป็นหลักเลยอะใช้ความคิดตัวเองเป็นหลักเลยอะนะคะ แล้วชาวกุมนะคะปักหลังกรกฎาชาวกุมจะทำยังไงกับเขาปักหลังกรกฎาชาวกุมจะทำยังไง คุณก็ดูยังเจ็บปวดกับเขาอยู่ที่ความสัมพันธ์นี้มันต้องเลิกกัน นะคะ คุณอาจจะเจ็บ แล้วก็รู้สึกว่าถ้าทำฉันเจ็บแบบนี้ถ้าเลิกกันแล้วก็อย่ามายุ่งกันอีกเลยนะคะคุณเองก็ใช้อีโก้ไม่ต่างจากเขาเลยเขาก็อีโก้จ๋าคุณก็อีโก้จ๋าต่างคนต่างยึดมั่น ใน way ของตัวเองนะแล้วชาวกุมเนี่ยปักหลังกรกฎาคุณจะโฟกัสเรื่องความมั่นคงเป็นหลักด้วยนะทะเยอทะยานเกี่ยวกับความสำเร็จ คุณก็เลยมองว่าเลิกกันแล้วก็อย่ามายุ่งกันอีกประมาณนี้นะคุณเจ็บแล้วก็เนี่ยคุณก็พูดประมาณเนี้ย เลิกกันแล้วก็ไม่ต้องมายุ่งกันฉันก็ไม่สนไม่แคร์เหมือนกันอะไรประมาณนี้เลยนะคะ คือคุณแบบขอแค่ฉันมีความสุขก็พอ นะฉันกำลังไปบ้างานมุ่งความสำเร็จเรื่องงานอยู่หงุดหงิดง่ายด้วยช่วงนี้อย่าเพิ่งมายุ่งกับฉันอะไรอย่างเงี้ย ทำฉันเจ็บทำฉันเจ็บเหรอก็ไม่ต้องมายุ่งวุ่นวายอะไรประมาณนี้ก็ได้ค่ะนะคะ โดดเด่นที่คนเก่านะไพ่ขึ้นมา ไม่ต้องอ่านเพิ่มแล้วมั้ง ดูบทสรุปความสัมพันธ์นี้ค่ะ ปักหลังกรกฎาบทสรุปเป็นไงคะ Ace of Wands นะ The Tower Four of Wands ใต้สำรับ Temperance นะคะ บทสรุปความสัมพันธ์นี้อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องนะคะกับชาววันอังคาร ชาวธนูนะคะ บทสรุปความสัมพันธ์เนี้ย ออมมองว่านะคะ บางทีมันอาจจะยังมีเรื่องงานเกี่ยวข้องกันเรื่องครอบครัวเรื่องความมั่นคงบางอย่างเกี่ยวข้องกันก็ได้ คือมันเหมือนกับว่ามันอาจจะจบกันไปแล้วมันอาจจะจบกันไปกระทันหัน นะคะหรือว่ามันมีเรื่องราวโป๊ะแตกเกิดขึ้นเกี่ยวกับคนใหม่ๆนะคะ คนใหม่ๆ passion ใหม่ๆทำให้ความสัมพันธ์นี้พังก็ได้ค่ะนะ passion ใหม่ๆคนใหม่ๆงานใหม่ๆทำให้ความสัมพันธ์นี้ต้องพังลงไปแต่ออมมองว่ามันยัง รู้สึกมั่นคงบางอย่างอยู่อะสี่ไม้เท้าอะนะคะอาจจะเป็นเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงบางอย่างหรือว่าเป็นช่วงเวลาของการที่ยังไปไปกลับกลับต้องเยียวยากันยังกลับไปกลับมานะคะ แต่ด้วยอีโก้เนาะการที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าฉันไม่ผิดหรือต่างคนต่างก็คิดว่าฉันไม่ผิด แม้ว่าจะผูกพันกันมากขนาดไหน นะคะแต่ก็ทำให้ความสัมพันธ์นี้ต้องชะงักหรือว่าลังรอกันไปหรือว่า ยังเล็งๆอยู่แสดงว่า ต่อให้เลิกให้จบยังมีความมั่นคงอะไรบางอย่างที่ทำให้ทั้งคู่อาจจะยังรอดูอยู่ เล็งดูอยู่แต่ด้วยอีโก้เฉยๆอะที่ทำให้มันเป็นแบบเนี้ย นะคะ ขยายนิดนึงแล้วกันเนาะ ชาวกุมนะคะขอดูหน่อยแล้วกันว่า เขาจะทำยังไงกับคุณค่ะปักหลังกรกฎาเขาจะทำยังไงกับคุณ เขาอาจจะเป็นคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วก็ได้ นะคะหรือเขาเป็นเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมชั้นเรียนกับคุณนะคะ เขาจะทำยังไงกับคุณหรอ เขาอาจจะอยู่ในภาวะของการที่ มีตัวเลือกทางเลือกเข้ามานะคะ เขามีตัวเลือกทางเลือกเข้ามา เขาจะทำยังไงกับคุณ เขาคง เหมือนกับว่าอารมณ์เหมือนอยากจะจบความสัมพันธ์นี้แต่ยังแบบ ไม่กล้าปล่อยจริงๆอะ เหมือนกับเขายังคิดถึงก็ได้ นะคะเขาอาจจะยังคิดถึงคุณ ยังไม่กล้าปล่อยมือคุณเท่าไหร่ นะคะ แม้ว่าจะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาแต่ว่า ออมมองว่าเขายังรู้สึกเหงาอยู่นะ คนคนนี้ นะคะ เขาจะทำยังไงกับคุณ เขาอาจจะยังไม่ได้ปล่อยมือจากชาวกุม 100% ดีลกับคุณไว้เป็น option เป็น choice ก็ได้ คือเขาก็ตั้งแง่มีกำแพงนะคะ แล้วก็อาจจะต้องการที่จะปลุกฟื้นความสัมพันธ์นี้ได้มาเยียวยากัน แต่เขาต้องการอิสระ เพราะฉะนั้นคนคนนี้ แม้ว่าเขาจะยังต้องการที่จะ แบบ เขาเรียกว่าอะไรมาปลุกฟื้นความสัมพันธ์นี้แต่มันก็ เป็นอะไรที่แบบมันผิวเผินแล้วอะนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะมี choice มีตัวเลือกแล้ว ที่ยังไม่กล้าปล่อยจากคุณน่ะเพราะว่าเขายังรู้สึกผูกพันกับคุณมากๆก็ได้ นะคะ ใจอาจจะยังอยากจะปลุกฟื้นความสัมพันธ์นี้ก็ได้ ยังอยากจะเยียวยา แต่เขาก็รักอิสระเกินกว่าที่จะแบบ กลับมาทำอะไรให้แบบมันจริงจังกับคุณน่ะนะคะ คนคนนี้ ดูซิว่าแล้วชาวกุมอาจจะทำยังไงกับเขาคะ ชาวกุมคุณจะทำยังไงกับเขา ตัวคุณเองก็ ตัวชาวกุมเองก็มองว่าก็จบแล้วแหละ ออมมองว่าต่างคนต่างจบนะ ไพ่สำรับนี้นะคะไพ่วันเรื่องราววันนี้ของชาวกุมนะ ต่างคนต่างจบ นะคะ แต่แค่ว่า มันยังมีเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องความมั่นคง ความรู้สึกที่มันเชื่อมโยงถึงกันได้บางอย่างค่ะ คือเอามาว่าคุณทั้งคู่นะมีความผูกพันกันบางอย่าง คือมันมีความเป็นเนื้อคู่มีความเป็น soulmate twin flame อะไรบางอย่างที่มันยังเหนี่ยวกันไว้อะนะคะ แต่ชาวกุมเองก็ไม่คาดฝันเหมือนกันว่า คุณอะจะได้มาเจอกับความสัมพันธ์หนึ่งที่ดูแล้วจะดีมากๆเลย คุณก็เลยอาจจะตัดสินใจจบกับเขานะคะ ต่างคนต่างก็มีคนใหม่ๆเข้ามาก็ได้นะ เพียงแต่แค่ยังรู้สึกถึงกันได้ยังไม่ได้ปล่อยกัน 100% เขาก็อาจจะยังไม่กล้าปล่อยจากคุณ เพราะว่า ยังผูกพันยังคิดถึงยังเหงาเหงาอยู่ นะคะ ยังอยากมีคุณเป็นตัวเลือกส่วนคุณก็ <coughs> จบแล้วแต่แบบ เหมือนกับเขาก็เป็นความสุขให้คุณได้บางอย่างค่ะ นะหรืออาจจะยังมีเรื่องเงินเรื่องทองก็ได้ เชื่อมโยงกันนะคะอสังหาที่ดินความมั่นคงการลงทุนอะไรบางอย่างก็ได้แต่จบพลังงานวันนี้ชัดชาวกุมคือต่างคนต่างจบจริงๆนะคะ น่าจะเป็นประมาณนี้นะ <coughs> Oracle มีอะไรอยากจะบอกชาวกุมบ้าง Oracle มีอะไรอยากจะบอกชาวกุมภ์บ้าง Have faith trust your faith in this situation นะคะ จงมีศรัทธาแล้วจงเชื่อในศรัทธาของคุณ สถานการณ์นี้ชาวกุมภ์จงเชื่อศรัทธาของตัวเองค่ะ Consider your foundation look at how committed you are to love นะคะ จงพิจารณาถึงรากฐานค่ะ ว่าคุณนั้นมุ่งมั่นแค่ไหนในการที่จะมีความรัก เพราะฉะนั้นแล้ว เวลาไพ่ใบนี้ขึ้นมาออมมีความรู้สึกว่ามันอยู่ที่พื้นฐานของคุณน่ะ ถ้าครอบครัวอบอุ่น มีแนวโน้มสูงว่าจะรู้วิธีในการประคับประคองความสัมพันธ์ ถ้าครอบครัวไม่อบอุ่น ออมมองว่าคุณน่ะอาจจะไม่แน่ใจว่าจะประคับประคองความสัมพันธ์อย่างไรนะ สำหรับไพ่ใบนี้ เพราะฉะนั้นต้องตั้งสติว่าเราเติบโตมาในพื้นฐานครอบครัวแบบไหน เรามีแนวโน้มที่จะทำความสัมพันธ์ให้ไปในทิศทางเดียวกันกับครอบครัวเรา นะเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้แบบนี้เราจะตั้งสติได้แล้วเราจะรู้ว่าเราควรที่จะต้องทำยังไงเพื่อที่จะมุ่งมั่นทำให้ความสัมพันธ์สำเร็จ ปรึกษาผู้รู้ ดูจากตัวอย่างที่เขาสำเร็จ นะคะ หรือว่าเราจะตั้งสติในฝั่งเราแล้วทำให้มันดีอะไรประมาณนี้นะคะ Focus on love นะคะ Look for the good in everyone นะคะ จงโฟกัสที่ความรัก มองในข้อดีของทุกๆคนนะ จงมองในแง่ดีเถิดนะ จงมองแต่แง่ดีเถิดนะ เหมือนคำท่านพุทธทาสนะ เขามีส่วนเลวบ้างช่างหัวเขา จงเลือกเอาส่วนดีเขามีอยู่ นะคะ อะไรนะ อะไรยังน่าดู <laughs> จำไม่ได้ละ ส่วนที่ชั่วอย่าไปรู้ของเขาเลยนะ คำท่านพุทธทาสนะ อยากให้ชาวกุมภ์โฟกัสที่ความรักแล้วก็ในความดีของคนนะคะ Spiritual connection ค่ะ A relationship has a connection that goes beyond this lifetime นะคะ ตัวชาวเป็นไปได้เหมือนกันว่าชาวกุมภ์คุณไปดีลกับความสัมพันธ์ที่มันเชื่อมโยงกันแบบตั้งแต่อดีตชาติ ผูกพันกันลึกซึ้งนะคะ มันถึงได้แบบ จบแล้วก็ดูยังไม่จบจริงนะคะ ตัดแล้วก็ดูยังมีเยื่อใยอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันเนี่ย เพราะฉะนั้นลองดูสิคะว่าอีโก้อาจจะไม่สำคัญสำหรับสถานการณ์นี้ไหม ศรัทธาสำคัญที่สุดในสถานการณ์นี้นะคะ แล้วก็ความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำให้ความสัมพันธ์สำเร็จเท่านั้นแหละ ที่จะช่วยทำให้คุณโฟกัสไปที่ความรักและความดีของผู้คนได้ค่ะ นะคะ ก็หวังว่า keyword จะ มีส่วนช่วยอะไรได้บ้างไม่มากก็น้อยนะชาวกุมภ์ เอาละเราไปดูซิโสดสนิทชาวกุมภ์นะจ๊ะ โสดสนิทชาวกุมภ์ขอดูซิปักหลังกรกฎาเป็นอย่างไรค่ะ โสดสนิทชาวกุมภ์ เหงาจังเลยนะคะ เหงาจังเลย อยู่กับครอบครัวปะจ๊ะเนี่ย เดือน โสดสนิทชาวกุมภ์เดือน ปักหลังกรกฎา โอ้โห คุณไปอยู่วัดแล้วหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่ โสดสนิทชาวกุมนะคะ ปักหลังกรกฎาเนี่ย เอาว่าคุณก็เหงาๆแหละ หลายๆคนใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวอยู่กับสังคมของคุณนะคะ ยึดหลักถูกความถูกต้อง อยู่ในศีลธรรมคุณงามความดี อยู่ในกรอบความคิดของตัวเอง อยู่ในช่วงการฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ บางคนมีลูกมีเต้ามีพ่อมีแม่ให้ต้องดูแลเป็นม่ายนะคะ โสดสนิทชาวกุมเนี่ย ตัวคุณเองดูไม่ค่อยเปิดใจให้ความรักเท่าไหร่ อย่างที่บอกอะ บางคนไปมุ่งเน้นเรื่องศาสนา ทุ่มเทให้ครอบครัวนะคะ ก็ แต่เอามาว่าคุณเนี่ย น่าจะยังมีพลังงานของการที่แบบ มีใครบางคนค่ะ ที่ทำให้คุณรู้สึกคลิก นะคะ เหมือนกับว่าตัวคุณเองอาจจะได้เจอใครบางคนที่เหมือนเป็นเนื้อคู่ส่งมาให้ นะมีความเข้าใจมีความคลิกหรือเป็น partner คู่หูหุ้นส่วนหรือเกี่ยวข้องกันเกี่ยวกับสังคมสิ่งแวดล้อมคนรอบข้างการลงทุนนะคะ การงานการอะไรก็ได้ แต่ว่า คุณแค่ยังไม่ได้เปิดใจหรือเปิดโอกาสขนาดนั้นนะคะ คุณยังไม่ได้เปิดใจหรือเปิดโอกาสให้ขนาดนั้น โสดสนิทน่าจะอยู่กับครอบครัวกับเงินกับทองกับศาสนา อาจจะเป็นการเอาดีทางด้านศาสนาเอาดีกับครอบครัวไปเลย เอาดีกับกิจการงานไปเลย เจอสิ่งที่รักที่ใช่ในลักษณะของ ทางด้านศาสนาหรือทำอะไรที่เป็นกงสีนะ ธุรกิจกงสีก็ได้นะ เหมือนกับเจ็บไม่ค่อยมีใครใหม่ๆเข้ามาเท่าไหร่นะชาวกุม แต่ว่ามันมีใครบางคนที่ทำให้คุณแบบเป็นสองถ้วยอะ เหมือนคุณแบบ ไปเจอกับความรักต้องห้ามก็ได้นะ ชาวกุมคุณไปเจอความรักต้องห้ามก็ได้ อะขอดูหน่อยสิคนคนนี้ที่ทำให้ชาวกุมเป็นสองถ้วยเขาเป็นยังไง คนคนนี้ที่ทำให้ชาวกุมเป็นสองถ้วยเขาเป็นยังไงคะ เขาอาจจะมาจากงานมาจากการลงทุนเป็นเพื่อนเก่า นะคะ เป็นคนเก่าๆในอดีตของคุณหรือผูกพันกันมาตั้งแต่อดีตชาติ เขาคนนี้เป็นคนนิ่งๆเงียบๆแล้วก็คุยกันบ้างอยู่ อาจจะเป็นคนที่เข้ามาแล้ว มาเพื่อเรื่องเซ็กส์ก็ได้นะคะ บางที คนคนนี้เป็นเพื่อนเก่า เป็นคนรักเก่า เป็นคน เก่าๆของคุณ แล้วก็มีการทักแชท มีการสื่อสารออนไลน์กัน มีการแบบ ต้องการให้ชาวกลุ่มเนี่ยไปเติมเต็มความสุขให้เขา เขาดูเป็นคนสุขนิยม ดูมีความสุขกับตัวเองนะคะ หรือเขาคนนี้เป็นคนที่เข้าหาชาวกลุ่มเพื่อเรื่องเซ็กส์ เรื่องความสุขส่วนตัวบางอย่าง พูดคุยกันเพื่อเติมความสุขของตัวเขาเองก็ได้นะคะ เหมือนเขาคิดพิจารณามาดีแล้วในการที่จะคุยกับคุณในการที่จะทักแชทคุณหรือในการที่จะ มี one night stand นะคะกับคุณอาจจะเป็นเซ็กแบบเร่งด่วนแบบ one night stand ก็ได้นะคะ น่าจะเป็นคนที่ป้วนเปี้ยนอยู่ในอดีตของคุณน่ะ นะคะแฟนเก่าคนละเก่าเพื่อนเก่า นะคะ คนคนนี้มักจะเอาเรื่องงานเรื่องการลงทุนมาก่อนเลยเพราะมีเป้าหมายเอาไว้ให้พุ่งชน ชอบความหรูหราโออานะคะ อาจจะเข้าหาคุณเป็นความสัมพันธ์แบบไม่ชัดเจนก็ได้ ในบางเคสถ้าเป็นพลังงานใหม่ๆนะ เขาเหมือนเข้ามาแบบผูกมิตร นะคะ เขามาแบบชัดเจนว่าเขาต้องการความสัมพันธ์แค่มาเติมเต็มความสุขให้ตัวเขาเองก็ได้ค่ะนะคะคนคนนี้นะ อ่ะประมาณนี้นะคะ คนโสดล่ะ ชาวกุมนะคะออมก็ฝากโปรโมชั่นยันหนุนดวงนะคะที่จะหมดโปรวันที่15กรกฎาคมนี้นะคะยันหนุนดวงก็คือยันที่ดึงเอาพลังงานจากจักรวาลนะคะ เอามาเขียนมือใส่ผืนผ้าใบ เป็นการฝังดวงของเพื่อนๆไว้ตรงกลางยันตรงนี้เลยนะคะ เพื่ออุดในส่วนที่ไม่ดีแล้วหนุนในส่วนที่ดีอยู่แล้วให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป นะคะ ใช้พลังงานจักรวาลนะเป็นอักขระคาถาใส่เข้าไปนะคะแล้วก็ ผืนเล็กสุดเนี่ย30 คูณ 30 เซนหรือฟุตคูณฟุตนะคะราคาเต็ม 1,199 บาทนะคะแต่ว่าโปรโมชั่นวันเกิดของออมเนี่ย ลด 30% แล้วนะคะเหลือเพียง839 บาทนะคะค่าจัดส่งถ้าไม่ใช่จังหวัดห่างไกล50 บาทนะราคานี้ถือว่าถูกมากๆนะเพราะว่าโปรโมชั่นลด 30% เนี้ย คือทำขึ้นเพื่อฉลองวันเกิดออมแค่นั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นใครอยากจะได้ยันหนุนดวงเอาไว้เสริมดวงชะตาชีวิตของตัวเองนะคะ ในราคาที่ถูกขนาดนี้ก็ทักกันเข้ามานะคะนี่คือไซส์70 คูณ 70 เซนที่ทุกคนเห็นบนโต๊ะเนี่ย ลดราคาทุกไซส์เลยนะคะ ทักกันเข้ามาก่อนจะหมดโปรวันพรุ่งนี้ 15 กรกฎาคมนะคะฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปจากออมนะคะวันนี้ Aom Magic Tarot จะลาไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบาย